อึมอ่ะมันบอกไม่ถูกเลยทำให้เข้าใจว่า บางทีเราอย่าไปตัดสินอะไรที่เราเห็นถ้าเราไม่เคยสัมผัส
อืม ทีครับ <coughs> before and after
ที่ว่าแบบ ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรหมดอะไรที่เคยคิดว่าง่ายเนี่ยพอเข้ามาทำจริงมันยาก ครับอย่างสมมุติว่าเพลงแค่เพลงเดียวเนี่ย เป็นโจทย์สำหรับหนึ่งอาทิตย์เฮ้ยทีมองว่าแบบเฮ้ยมันเกินไปไหมเนี่ยเพลงเดียวตั้งอาทิตย์หนึ่ง
หมายถึงว่าเวลามันเยอะเหรอ
มันแบบเฮ้ยสบาย เวลาเยอะไปชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาจริงๆเนี่ยโหแบบเวลาแต่ละวันผ่านไปเร็วมาก
อืม
เราเรียน acting เรียน dance เรียนอะไรเรียนร้องเพลงเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บผ่านไปเป็นวันๆแล้ว
ครับ
ครับ ครับมันยากกว่าที่คิดเยอะ แล้วก็อย่างเรื่องความรู้สึกก็ด้วยเนี่ยก็แบบเฮ้ยอะไรแป๊บเดียวเหมือนกับน้องแอนน้องอีกอะครับ อะไรให้แค่จากกันแบบเดี๋ยวก็เจอกันแล้วแต่กลายเป็นว่าความรู้สึกมันมีเยอะจริงๆ
ครับ
ครับส่วน เรื่องที่คิดว่า ยาก เรากลับทำได้อันนี้ก็กลับตาลปัตรเช่นอย่างคิดว่าใครคิดว่า
เช่น
ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นพันๆคนได้อย่างเงี้ยคิดว่าคงแบบสั่นคงแบบทำอะไรไม่ถูกแน่นอนแต่พอเราขึ้นไปปุ๊บอ้าวขึ้นเสร็จจบเฮ้ยเราทำได้
อืม ครับ
มองย้อนกลับไปเราทำได้จริงๆมันผ่านไปแล้วผ่านมา2ครั้งแล้วด้วยเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าแบบมันยิ่งใหญ่
อืม
แต่เราก็ทำมาแล้ว2ครั้งโดยที่แบบแวบไปแวบไป
อืม
ครับก็เลยแบบเนี้ย อะไรที่ง่ายเนี่ยกลายเป็นยากอะไรที่ยากเรากลับทำได้ทุกอย่างมันต้องมาสัมผัสเอง
ครับ
ครับ
แม็กครับ